พ่อเขาจะดูบ่อยรถมือสองก็เลยบอกอ้าวป้าลองมาดูร้านนี้ไหมอะไร
ใน โอ้เรียกน่ารักมากเลยเรียกป้าด้วย
เรียกพ่อป้าเขาน่ารัก
รายการมากครับผมงงมากเคสนี้มาซื้อรถหรือมาทำอะไรครับเนี่ย
จริงจริงมาทั้งซื้อรถ <laughs> แล้วก็มาถามอะไรเนี่ย <laughs> เจอกันใน TikTok
เฮ้ยเอ้ยน่ารักจังเลยเดี๋ยวนะ
จริงจริง จริงๆอ่ะถามพ่อได้ถามพ่อได้
<laughs> อะไรครับเนี่ย แล้วใครเป็นคนจีบก่อน
อ่านู่นค่ะ
อันนะเฮ้ยไม่ธรรมดาวะเฮ้ย
<laughs> นี่เป็นคนติดตามในตลอดยี่สิบห้าวันขอแต่งงานเลย
เฮ้ยเซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์ตั้งแต่โทรเข้ามาแล้วเดี๋ยวนะ
เซอร์ไพรส์ไหม
เล่นเล่นตัวหน่อยไหมตัวยังไง
เล่นเล่นตัวความหมายคือว่าเรามีคนจีบเยอะ
โอ้โห
เออทีนี้พอ
เดี๋ยว อะไรครับเนี่ย
พอคุยแล้วนู่นนี่นั่นอะไรมันไม่ดีก็เลยคุยกับพ่อเขาก็โอเคคือว่าเขาดูแลเราสม่ำเสมอกับเราตลอด
โอ้
เราคุยในในเคสปกติ ไม่มีการชวนลงทุน
อ่า
ไม่มีการชวนร่วมหุ้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะรับข้อมูลมาประมาณว่า ถ้าเจอแบบนี้มันต้องเป็นมิจฉาชีพ
ใช่
อืม
เพราะลูกเขาจะลูกเขาจะไม่ค่อยเล่นกลัวมิจฉาช
อืมแต่คราวเนี้ยเราไม่มี เราก็คุยในเคสปีกติถามปกติไปอย่างนี้
พ
แต่ว่าเป็นลงทุนหัวใจหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อคุณแม่เลยแบบโอ้โห
อื ม
ร้ายกาจมากครับผมงงมากเคสนี้มาซื้อรถหรือมาทำอะไรครับเนี่ย
จริงจริงมันนอกเหนือจากการซื้อรถแล้วนะเนี่ยนอกเหนือแล้วนะแม่ว่านะ
อะไรนะนะ ว่าเราเราต้อง ใช่เราต้องไว้ใจกันก่อนก่อนที่แบบ
ใช่